เฉยๆเดี๋ยวก็โดนคนอื่นแย่งไปหรอกนะ
พี่มาโอ มีคนที่ชอบหรือเปล่าฮะ
อะอะไรกันเล่าจู่ๆก็เออ
อ๋อเปล่าอะก็แค่อยากรู้เฉยๆเท่านั้นแหละ
ตอนเนี้ยก็ไม่มีเป็นพิเศษหรอกนะ
เห็นชอบบอกว่าไม่อยากคิดแต่เรื่องสอบเข้าตลอดทั้งปีนี่นา ที่บอกว่าอยากเที่ยวอยากมีรักอะไรนั่นนะ
ไม่ต้องห่วงพี่หรอกนะ เดี๋ยวถึงเวลาก็เจอคนที่ใช่เองนั่นแหละ
พูดไม่เห็นเหมือนที่เตือนผมเลยนะ พี่มาโออยู่ม หกแล้วคนที่เหลือเวลาไม่เยอะก็คือพี่ต่างหากเล่า
รู้แล้วนะ เรื่องนั้นน่ะพี่นะ
จะเอ๋ย
เฮ้ย มาอีกแล้วเหรอ
เออเออหรือว่านี่คือจดหมายรักเหรอ
ลำบากใจจังเลยอะมาได้ทุกวี่ทุกวัน
เออเออทุกวันเหรอ
นี่เข้าใจแล้วใช่ไหม ถ้าพี่อยากมีเมื่อไหร่เดี๋ยวก็คงหาได้ไม่ยากหรอกนะ แทนที่จะเป็นห่วงพี่นะก็ห่วงตัวเองน่าจะดีกว่า
เออเออ
ต้องให้ดูแลตลอดเลยจริงๆนะ ทั้งโคอิจิทั้งคาสกิเลยอ่ะ อ่ะอ่ะคาสกิ ทำอะไรของนายน่ะ
ยักเอะคือแบบว่าไม่มีอะไรหรอก
ซานาดะคุง
เอ๊ะ
อ๋อคุณซากิโนะ
เห็นไอฮาระคุงบ้างไหม
สวยแล
ฮะคาสกิ้นั่นเหรอ
ว
เจอแล้ว
อี เยอะเบาไอไอ
บอกแล้วไงว่าวันนี้มีแข่งนัดตัดเชือกนะไม่ใช่เวลาโดดชมรมนะยะ
เฮ้ย เออคือพอดีวันนี้ไม่สะดวกนะ ไม่สิฉันต้องไปที่ชมรมละครนะนะ
วันนี้หยุดไม่ใช่เหรอซานาดะคุงก็อยู่นี่เห็นเห็นน่ะอย่าแหกตากันให้ยากเลย
เอ้ยโคอิจิพี่มาโอไปนะ
อ๋ออ๋อ
เด็กคนนั้นน่ะอยู่ชมรมฟุตบอลเหรอ
เออ คุณซากิโนะอาซึกะ อยู่ห้องเดียวกันน่ะ
เห็นเขาวิ่งไล่คาซึกิมาตั้งหลายครั้งแล้วอะเป็นผู้จัดการทีมที่กระตือรือร้นดีเนาะ
คุณซากิโนะน่ะไม่ใช่ผู้จัดการหรอกฮะ
ฮะ
ไปเลย
เอ้ยอะไรเลยที่จะมัดเลยวู้วู้ลุยเลย
อย่างนั้นดิ เร็วมากไปเร็วแบบนี้
มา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 จะเอา
เฮ้ยไม่ทันนะ ผู้หญิงอะไรวิ่งเร็วเร็ว
เป็นนักกีฬาเหรอแถมยังเก่งสุดๆไปเลยอะ
ด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้
ฝั่งตรงข้ามนะวิ่งขึ้นมาอีกหน่อย
ครับ
ทางนั้นน่ะอย่ามัวแต่ยืนเฉยสิ
ได้ครับ
ว่าเรายืนหลับ
เขาอยู่อันดับท็อปๆของทีมเลยล่ะ ถือเป็นผู้นำทีมเลยก็ว่าได้
ฮะเหรอ รุ่นพี่สกิโนะ ได้ไปเลยค่ะรุ่นพี่
สับ
แถมท่าทางจะป๊อปในหมู่นักเรียนใหม่แล้วด้วยสิ
พวกนั้นนะจัง
นี่
เข้าไหมเข้าไหม ลุ้นลุ้น
แต่อย่าเข้าเป้านะ อย่ายิงมันนะ
อย่านะ
เย้ ย
เข้าไหมเข้าไหม
เย้ย เย้ย